เมื่อคุณพ่อให้มาหาไฟแสงสว่างโซล่าร์เซลล์ขนาด 45 วัตต์ บอกว่าอยู่หน้าบ้านอยู่ตรงไหนนะ มีแต่ดอกเข็มเนี่ย ไม่เห็นมีเลย นี่ไง <laughs> นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้ว โดนบ่นซะ เป็นไงล่ะ จะบอกว่าโซล่าร์เซลล์ชุดนี้ซื้อให้คุณพ่อ เราเสียใจมากเลยนะ ซื้อในราคาที่แพงมากเลยอะ พอมาดูวันนี้นะ ในตะกร้า ราคาถูก และกำลังวัตต์สูงด้วย รวมทั้งมีรับประกันที่ดีมากด้วยนะ ที่สำคัญกันน้ำค่ะ โซลาร์เซลล์สปอตไลท์ชุดนี้ คุณพ่อต้องการให้เอาไปติดไว้ตรงครัวค่ะ เวลาลงมาเข้าห้องน้ำจะได้ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า ประหยัดไฟดีค่ะ เดี๋ยวเราไป test กันเลยดีกว่า ว่ายังสว่างดีอยู่ไหม ไปกันเลยดีกว่าค่ะ เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดูความสว่าง พอใช้ได้ค่ะ ประหยัดไฟได้เยอะเลย จะบอกว่าในตะกร้าราคาดีกว่านี้อีก ไม่อยากจะบอกคุณพ่อเลย ไม่งั้นโดนบ่นแน่ ลองจิ้มเข้าไปดูนะคะ